แค่ทุ่นเฉย
2 บาร์ถึงก็ 5 บาร์ไง
หอม
เอกก็คูณไปดิ40ได้กี่บาร์ บาร์ละ5
ไม่ถึงอะไร
ตอนเผาอ่ะมัน
เราใช้หลังหลอมแล้วแค่สองอันเอง
บาร์ละ5เท่าไหร่อ่ะ40ก็ได้กี่บาร์แล้วอ่ะ
อ๋อ ไงครับลุงมาตกปลาเป็นเพื่อนเหรอลุงมาเบ็ดเป็นเพื่อนกับผมมาลุง
โอ้ หารู้ไหมลุงคนนี้แหละที่เคยเบ็ดเพนนีมาก่อน
แย่แล้ว
ไม่เขาสอนให้เพนนีรู้จักการเกี่ยวเบ็ดไงแบบสอนแบบ เหยื่อเนี่ยต้องใส่อย่างนี้ไม่งั้นนะมันจะบาดมือได้ จะเจอทางลงก่อนไหมเนี่ย เอ้ยแต่พอถึงชั้น40เราก็ถึงแล้วนี่หว่า โอเคก็เสร็จแล้ว โอ้ถึงก็ต้องหนีออก Discord เลยรับไม่ได้เหรอ
รู้เลย
รับเลยรับไม่ได้เหรอเอกถึงก็ต้องหนีออก Discord เลยเหรอ
รับไม่ได้
รับไม่ได้ที่เพนี นั่งทิ้งช่องให้เราเห็นอยู่ทุกวัน
ป่าเป็นคนโยนบอลมาแล้วรับไม่ได้
อ๋ออันนั้นรับไม่ได้ โอ้ยคอนเทนต์อีกแล้ว